แน่นตรงนี้ว่ะ
เขาจะเอาอยู่
มาจับนี่ให้หน่อยมาจับนี่หน่อย
ตอนไหน
อ๋อมาให้หมุนนะหมุนเข้ามาตรงๆเอ้า โอ้ไม่ได้ไม่อยู่ หมุนเข้าไปหน่อย อ้าวพอ มือเข้าไม่ได้มือได้ป่าวะ มือกูใหญ่ไปป่ะ เอายัง มันอาจจะแน่นๆหน่อยนะมันฝืดๆยังไงไม่รู้ เอาแล้วบอก
อ่ะเอา
อยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
เดี๋ยวเราจะเปิดมันตาม
ไม่อยู่ แต่เป็นพลาสติกเองอะ เอาสายน้ำดีออกก่อนนะ
เอาเลยหมุนลงไปเลย คีบอยู่ข้างล่าง
ให้หมุนแล้วก็แปลกอีกนะ หมุนข้างบนเลยปะ
เดี๋ยวกูหมุนเองข้างบนมึงจับไว้เลย พร้อมแล้วบอก
เอาเลย
ออกหรือเข้า อยู่ไหม
เอาอยู่
ปล่อยก่อนมันเลยแล้วมันไม่ถึงแล้ว เอา พร้อมแล้วบอก เป็นการขันก๊อกอ่างล้างหน้าที่มันหลวมนะครับท่านผู้ชมให้มันแน่น
อ่า
อยู่ไหม
อยู่ปะ
อีกนิดนึง
อืม
ต้องจับข้างล่างอ่างนะครับจับให้มันอยู่นะครับ รู้สึกดีแล้ว ตอนนี้รู้สึกดีแล้ว
พอ
ไหวเลย ดีขึ้น แต่มันจะเสียมันจะฝืดๆไหมอีกแล้วอีกหน่อย พร้อมแล้วบอก
อ๋อ
ดูมันจะฝืดๆนะ
โอ้โห ไม่อยู่แล้ว
เอาออกก่อนได้ไหม
ใช่ต้องเอาออกแล้ว
เออเอาออกก่อนแล้วเราหาอะไรรองใหม่ เหมือนมันไปชนอะไรสักอย่างแล้วล่ะตอนเนี้ย
เลยซื้อสายใหม่เนี่ย
จะก็โดนอะไร ดีขึ้นป่ะ
อ๋อ ไปถามทิ้ง
อะไรวะ
โคตรแน่นเลย อันล่างยังแน่นเลย
เขาขันเองอ่ะเขาใส่เทปพันเกลียวไม่ได้ใส่ โปรเกนไม่ได้ใส่โปรเกน ใส่โปรเกนแต่ใส่เทปพันเกลียวเข้าไปด้วย มันเลยนั่น เดี๋ยวจากข้างบนก่อน
โคตรจะตามเลย
เอา หันออกนะ เอาออกดูมาก่อน เฮ้ย
ถ้ามีไอ้นั่นนี่สวยเลยนะ
อะไร
ที่แถมมากับสายน้ำดี
อืม
นี่คือแม่งแน่นแล้ว
มึงจับไว้นะกูขัน
อ่ะนี่จับได้แต่สายน้ำดีไอ้จับได้แต่ไอ้นี่นะอ่ะ อ๋อ
ชนละปล่อย อืม ถอดสายนี้เลยดิ
เนี่ยถอดสายน้ำดีอยู่เนี่ย
เอาเลย
ถอดไม่ออกเนี่ยไอ้ที่ถอดเนี่ย แน่นเลย ออกจบ
จับไว้แล้วบอกพร้อมแล้วบอก
นี่ตัก
ตามเปล่า
พร้อม
ตามไหม
โอเคโอเคโอเคแล้ว นั่นชิบหาย
ถอดกล้องมาเลยก๊อกแน่นแล้ว
โคตร
นี่นะครับท่านผู้ชมสายน้ำดี
อืมอ่ะ
โอ้โหสายน้ำดีมันบวมหมดเลย น้ำแรงมาก
อ่ะเบียร์
ขันเลยมันชนนะ มึงจะให้กูขันอ่ะจับไว้จับยัง
ใช่ อ่ะ ผมขันไม่ได้ไม่มีที่ขัน
ปล่อยก่อน
ปล่อยแล้วเนี่ย
เอาจับ
โอ้มันแตกด้านหนึ่งด้วยเนี่ยอ่ะ มีคนมาขันแล้วนะเนี่ย เอาไหมพี่เอาไหมกลับไปไหม เอา โอเคโอ้โคตรเจ๋ง
เอา
ตรงหาที่ตัด เอา
อยู่ป่ะ
อยู่โอ้ อยู่ แน่นปากเลยนี่เอาออกงั้น
เอาออกมาก่อน
รู้อ่ะ
ใช่ยัง
ไม่อยู่เอาไหม เอา โอ้โหเริ่มไม่อยู่แล้ว โอ้เกี่ยวโคตรยาว
ไหนดูสิ
อีกยาวผลทางปลายทางอีก 10,000 ลี้อะ ตัวแค่นี้แหละแต่ออกอยู่
โอ้โห
แต่ปลายทางอีกไกลอะ แต่ฝืดชิบเป่งอะ
มันเป็นก๊อกรุ่นนี้ครีมไปไหนบ้าง
อยู่ตรงที่พี่นั่งข้างหลัง อ่ะ
มันเข้าสนิมมีเนียมเลย
ก็ต้องหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนก๊อกใช่ไหมเนี่ยทีเนี้ย
หมุนดิ มันเหมือนจะหลุดแล้วแต่มันก็ยังไม่หลุดอ่ะตรงนี้ มันรวมแล้วล่ะ มันหวานแล้ว
หวานหมดแล้ว
ที่เราขันมาชนตรงนี้เราต้องหาแหวนมาใส่ มันถึงจะไม่ชน ต้องใส่แหวนนะครับท่านผู้ชม แหวนแบบนี้แต่เอาเป็นเหล็ก หรือเอาเป็นยางแบบนี้ก็ได้เอาหลายๆตัวเอาหลายๆชั้นหน่อย เราจะตัดยางใส่ โปรเกนยางดำเรามีมาอยู่ในรถอะเอากรรไกรมาด้วย หรือตัดข้างนอกก็ได้นะ นี่ครับท่านผู้ชมโปรเกนตัวนี้เราสามารถตัดได้นะครับ เราจะตัดใส่แบบนี้2อันครับท่านผู้ชม กรรไกรอยู่ไหนวะ ขอกรรไกรหน่อย ข้างล่าง ใส่ข้างล่างพอ พยายามดันให้เข้า อันนี้ยางที่ตัดมาเราใส่ข้างล่างนะครับท่านผู้ชม ดำเนินงานโดยช่างมหา มืดมองไม่เห็นครับ นี่ครับ จะใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะเราตัดมาฟิตมาก
เอาสองอันเลยไหม
อันเดียว ตอนนี้กำลังยัดยางที่เราตัดมาใส่เข้าไปอยู่
แต่เอาเขาก่อน ไม่ค่อยมีคนดูอะ
นี่ครับ ใส่เข้าไปแน่นมากครับท่านผู้ชม อุ๊บ นี่ ตัดยางเข้าไปแล้วครับสวยงามครับแข็งแรงครับ นี่ครับ ติดยางเข้าไปแน่นหนึบเลยครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับก๊อกอ่างล้างหน้าบ้านใครโยกก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ให้กับทีมงานช่างเล็กด้วยนะครับผม